คณะพระอาจารย์และคณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ลงพื้นที่เพื่อทำหน้าที่กัลยาณมิตรนำข่าวบุญโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ไปแจ้งให้ผู้มีบุญได้รับทราบ โดยได้ลงพื้นที่ตามหมู่บ้าน ร้านค้า รวมถึงตลาดต่างๆ เพื่อเชิญชวนชายแมนๆ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมโครงการเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงสุดท้ายของการชวนบวช แต่ทุกท่านก็ยังคงทำหน้าที่กันอย่างแข็งขัน ซึ่งพระอาจารย์และผู้นำบุญทุกท่านได้แจกใบโบรชัวร์รวมถึงประชาสัมพันธ์โครงการ เพื่อเป็นข้อมูลให้ชายแมนๆ ได้ใช้ในการตัดสินใจบวช ซึ่งการทำหน้าที่ครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จ มีชายแมนๆ ได้ใช้ได้ตัดสินใจมาบวช ซึ่งการทำหน้าที่ในครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จ ชายแมนๆ หลายท่านตัดสินใจกรอกใบสมัคร ท่ามกลางการอนุโมทนาบุญของญาติพี่น้อง และผู้นำบุญชวนบวชอีกด้วยค่ะ